สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับผมวันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวนะครับผมเจ้าFathom FR36 นะครับผมหรือว่า รถที่ถูกนำเข้ามาใน DLC The Chop Shop นี้นั่นเองนะเพื่อนๆนะคันนี้นะผมในชีวิตจริงนะครับน่าจะเป็น Infiniti นะเพื่อนๆ Infiniti V35 นะครับอันนี้ผมเดาๆจากรูปทรงนั่นเองนะเพื่อนๆนะเดี๋ยวผมก็จะขึ้นรูปไว้ให้ดูด้วยนะครับถ้ามันถูกนะครับผมก็ คือรถเนี่ยโดยอันนี้คือเดิมๆนะผมยังไม่ได้แต่งนะครับคือรวมๆสวยมากนะถ้าเพื่อนๆสังเกตนะครับล้อเนี่ยไม่มีในเกมด้วยนะครับทำล้อขึ้นมาใหม่เลยแต่จริงๆผมอยากให้เอาล้อพวกนี้เอามาแต่งได้มากกว่านะครับทำให้มาแต่งได้กับหลายๆคันนะครับผมว่ามันน่าจะสวยมากๆเลยนะครับ ก็โดยรวมๆเพื่อนๆถ้าสังเกตนะครับคือสวยมากนะครับสำหรับผมนะคือข้างหลังก็สวยนะครับข้างๆ part หน้านะครับทำมาได้สวยมากนะครับผมเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวลองเอาไปขี่กันนะเพื่อนๆคันนี้ขายอยู่ที่ร้าน Southern นะครับในราคาร้านกลางๆนะครับ ก็ อันนี้เราขับในหิมะด้วยนะเพื่อนอันนี้คือยางเดิมๆนะครับถือว่าไม่แย่นะครับผมบอกอย่างนี้เลยนะไม่แย่นะครับไปในทางถือว่าดีการควบคุมรถนะครับไม่ใช่ว่าจะยากเลยนะการควบคุมรถถือว่าทำได้ดีนะครับการควบคุมรถทำได้ดีมากนะครับอันนี้ขนาดขับในหิมะนะครับผมเดิมๆด้วยนะครับไม่ได้แต่งอะไรมาเลยนะครับ ก็ถือว่าไม่ขี้เหร่เลยนะครับผมให้ไป8เต็ม10แล้วกันสำหรับการขับขี่ของเขานะครับผมในขนาดหิมะนะผมว่าถ้าเป็นถนนธรรมดาผมว่าคันนี้น่าจะทำได้ดีมากๆนะครับค่อนข้างเกาะถนนถ้าความรู้สึกของผมนะคันนี้คล้ายๆกับไอ้พวกแบบ Elegy อ่ะเพื่อนๆElegy RH8 หรือไม่ก็พวก370Z อะไรพวกเนี้ยประมาณแบบเดียวกันเลยนะครับพอๆกันเลยนะครับการขับขี่นี่คล้ายๆคล้ายๆนะครับผมไม่อาจจะไม่เหมือนเป๊ะๆนะแต่คล้ายๆเลยนะครับขับขี่เนี่ยถือว่าใช้ได้นะครับแต่ว่าก็ยังมีข้อเสียในแบบคล้ายๆกันก็คือเวลาเลี้ยวแรงๆนะครับรถยังมีปัญหาอยู่นะครับรถจะออกความรู้สึกหนักนิดนึงนะครับจะออกรู้สึกหนักนิดนึงไม่ได้แบบเบาหยองเหมือนรูปทรงนะตอนแรกผมเห็นรูปทรงเนี่ยผมคิดว่ารถมันต้องเบาแน่ๆเลยนะครับแต่ว่าไม่นะครับผม รถเนี่ยคือรู้สึกหนักหลังนิดๆนะครับเหมือนเพราะว่าทำ คันนี้เขาทำมาเพื่อเอามา drift เลยนะครับเหมือนทำมาเพื่อจะมา drift เลยมันก็เลยแบบทำให้หนักหลังมาตั้งแต่แรกนะครับผม เดิมๆนะครับโดยสภาพเดิมๆความเร็วนะครับกลางๆไม่แย่นะครับไม่แย่แต่ว่ากลางๆคือแบบมันไม่ได้ว่าดีอ่ะเพื่อนๆมันกลางๆอย่างเดียวเลยสำหรับคันนี้นะตอนนี้นะข้างในนะครับสำหรับผมนะพูดตรงๆว่าสวยมากนะครับคลาสสิกดีนะครับดูดิทุกอย่างเพื่อนๆลองดูนะครับสวยมากเลยหน้าปัดผมก็ชอบนะครับยังเป็นพวกอนาล็อกอยู่เลยนะครับข้างในก็โดยรวมๆนะครับก็เหมือนเราทำใหม่ขึ้นนิดนึงนะเพื่อนๆถ้าทำใหม่นิดนึงอย่างน้อยๆก็ไม่ได้ย้อมแมวแบบเหมือนกับคันอื่นๆนะครับมันก็ยัง มีนิดๆแหละนะครับแต่ว่ามันก็ผมมองว่าคันนี้ทำมาดีมากสำหรับ DLC นี้นะผมว่าทำมาดีโคตรๆเลยนะครับแล้วผมมองว่าหลายๆคนน่าจะชอบคันนี้มากนะครับผม โอเคผมเดี๋ยวเราลองไปแต่งกันดีกว่าครับถ้าความเร็วโดยรวมๆนะผมมองว่ากลางๆอ่ะแบบไม่เร็วด้วยนะครับแล้วก็แต่ว่ามันก็ไม่ได้แย่ไม่ถึงขั้นอืดมากอ่ะเพื่อนๆ โอเคผมเดี๋ยวเราลองไปแต่งกันดีกว่าครับผม เนี่ยผม Fathom FR36 นะครับอุ้ยคันนี้น่าว้าวตรงที่มันเป็นคลาสคูเป้ครับเพื่อนๆผมว่าแล้วทำไมมันถึงไม่ค่อยเร็วมากจริงๆอ่ะผมเดาไว้ว่ามันเป็น คลาสสปอร์ตนะครับแต่อันนี้ผิดคาดไปหน่อยเนี่ยอันนี้คือเป็นคลาสคูเป้นะครับก็ถือว่าแบบเป็น class standard เหมือนรถบ้านๆนะแต่จริงๆอุ้ยดูดิเพื่อนๆดูดิของแต่ง 25 อย่างนะครับนี่คลาสคูเป้นะของแต่ง 25 อย่างนะครับเยอะมากนะครับโอเคเดี๋ยวอย่างแรกนะครับเราก็จะใส่ armor กันไปนะครับ 47,000 นะครับเบรกครับผมอีก 33,000 ใส่ตันหมดเลยนะครับ bumper นะครับผมมีทั้งหมด 14 ชิ้นเลยนะครับแล้วดูเพื่อนๆดูนะเปลี่ยนรูปทรงไปเลยนะครับมันเปลี่ยนรูปทรงไปเลยนะฮะก็ถือว่าเขาทำมาได้ดีนะครับถือว่าเขาทำมาได้ดีเลยผมไม่ได้มองว่าแย่เลยนะครับผมว่าทำมาได้ดีมากนะครับก็แล้วแต่เพื่อนๆชอบเลยนะครับผม นี่นะดูดิให้เป็นกระจังใหญ่หรือว่าเป็น3กระจังอย่างนี้นะก็ได้หมดเลยนะครับถือว่าพวกนั้นทำได้ดีนะครับทำได้ดีมากเลยอ่ะโอ้ยอันนี้เป็นแบบของดริฟนะครับ เฮ้ยสวยอ่ะผมว่าสวยนะ ว่าเขาทำมาสวยนะครับ ทำมาสวยทำมาสวยนะฮะ เลือกไม่ถูกเลยผมว่าสวยดีอะ โอเค ผมเลือกเป็นแบบนี้แล้วกันนะครับผมว่าอันนี้กำลังดีเลยนะครับเป็นของจูเนอร์นะฮะอันนี้นะครับผมก็เป็น bumper หลังนะครับ17 ชิ้นนะเพื่อนๆ17 ชิ้นนี่ถือว่าเยอะมากนะครับคือบางซุปเปอร์คาร์หรือรถสปอร์ตหลายๆคันคือทำไม่ได้เลยเพื่อนๆร้านเบนนี่คืออันเนี้ยเดิมๆนะอย่างกับร้านเบนนี่อ่ะเพื่อนๆแต่งนี่พอกันเลยนะครับเยอะมากเลยอ่ะผมไม่ใส่เป็นของตรงรุ่นนะครับผมจะใส่เป็นของจูเนอร์นะครับผมใส่เป็นอันนี้แล้วกันนะครับ Engine นะครับผมใส่เลเวล4ไปครับผม ท่อนะครับผมก็มีหลากหลายอยู่เหมือนกันนะครับดิเพื่อนๆดูเด่นเปลี่ยนแบบอยากเพื่อนๆอยากได้ท่อเล็กท่อใหญ่นะครับผมท่อกลางหรือท่อแปลกๆนะครับมีครบนะครับผมมีครบเลย นี่ โอ้ยผมใส่เป็นโครมดีกว่านะครับผมชอบโครมมากกว่านะครับ part ข้างนะครับโอ้ย part ข้างก็ใช้ได้เพื่อนๆดูดิ ยังเปลี่ยนนะยังเปลี่ยนนะเพื่อนๆดูดิเปลี่ยนนิดๆหน่อยๆหรือเปลี่ยนเยอะๆมีหมดนะครับมีหมดเลย เฮ้ยดีอ่ะดีดีดี เฮ้ยผมว่าผมใส่เป็นอันนี้แล้วกันนะครับผม ข้างหน้านะครับผมก็แต่งได้นะครับกระจังหน้านะครับแต่งได้เหมือนกันก็แล้วแต่เราชอบ อันนี้มันแบบว่าโอ้โห ก็สวยนะผมว่าสวยอะ โอ้แต่จริงๆผมอยากให้มีโลโก้แปะเฉยๆเลยนะ โอ้โหใส่เป็นอันนี้แล้วกันนะครับ ฮูดนะครับผมฝากระโปรงนะครับก็ค่อนข้างหลากหลายอยู่เหมือนกันเปลี่ยนรูปทรงเหมือนกันนะ ถ้าสังเกตนะของแต่งบางอันถึงจะแบบไม่เยอะมากนะครับอย่างฝากระโปรงแต่มันเปลี่ยนรูปทรงไปเลยนะครับก็ถือว่าเขาทำมาได้ดีนะสำหรับผมนะว่าเขาทำมาดีมากเลย ไปเป็นอันนี้ละกันนะครับ โอเค แต่เราก็ใส่ไปด้วยนะเราจะใส่เป็นแต่ฟรีนะครับผมของทางคริสต์มาสนั่นเองนะ ไฟนะครับผมเราจะใส่เป็นซีนอนนะครับ เดี๋ยวเราค่อยไปแต่งซ้ำอีกทีนะ ไฟใต้ท้องรถนะครับผมก็ ใส่ไปหน่อยนะครับ เดี๋ยวค่อยมาเปลี่ยนสีเอาเราดูว่าจะใส่สีอะไร เดี๋ยวดูลายกันก่อน ลายมีทั้งหมด 17 ลายนะเพื่อนๆ โอ้โห เยอะนะครับ ผมบอกตรงนะ เยอะมากนะครับ บอกเลย Phantom นะครับ อันนี้เป็น Phantom เฉยๆเลย อันนี้เป็น Unnis นะครับผม อุ้ยอันนี้เปลี่ยนมัน อันนี้มันบังคับเปลี่ยนเป็นสีดำเองเลยนะ แล้วมีคลายคาดขาวนะครับ อันนี้เป็น Unnis นะครับ โอ้โห อันนี้เป็นลายไฟนะครับ ลายไฟสีดำนะครับ ไหนตัดกันไป อันนี้เป็นขีดของฟุกุรุ อุ้ยนี่ก็เป็นแบบเอ้ยลายใหม่ๆเลยนะ อันนี้ลายพวกนี้ผมเหมือนไม่เคยเห็นนะครับอันนี้เป็นลายเหมือนเดิมๆนะ แต่จริงๆก็สวยนะ เข้ากับรถดีนะครับผม นี่ลายเซ็นมั่วๆเลยนะครับ อันนี้แสดงว่าลายนี้ไม่แรงนะเพื่อนจริงๆ รถคันนี้แล้วก็ลายนี้เคยมีขายที่ LS นะครับ แสดงว่าลายนี้ไม่แรงนะครับ โอ้ลายอะตอมิกนะครับ แสดงว่าอันนี้ก็ไม่แรงเหมือนกันนะครับ ปกติเนี่ยพวกลายอะตอมิกบางคันนะ พวกรถ tuner ในก่อนหน้านี้ต้องแบบใช้วิธีการ ปลดล็อกแบบ พิเศษของเขานะครับผม อันนี้ก็เอามาให้แต่งเลยนะฮะ ว้าว อันนี้ก็สวยนะครับผม อันนี้ดูแบบสีตัดกันดีนะครับคาเบล อู้นี้เป็นลายใหม่เลยนะเพื่อนแบบคล้ายๆพวก PS เลยนะครับ ถือว่าทำมาได้ดีนะ อันนี้เป็นของจังนะครับผม โอ้ สวยสวยสวยนะครับวินี่ก็สวยเพื่อนๆนี่ก็สวยนะครับ เฮ้ยผมว่าลายคันนี้ ตั้งแต่แต่งมานะ ผมให้ลายคันนี้ใส่สวยสุดเลย แปลกมาก ดูดิ ดูโอ้โหดูแต่ละลายเพื่อนๆ สวยอะมันดูแบบสีเยอะๆนะครับ คือแบบลายอย่างน้อยๆมันก็ไม่ย้อมแค่สีอะพูดอย่างนี้แล้วกัน มันไม่ย้อมแค่สีนะครับ โอ้เขาเปลี่ยนลายมาให้เลยเพื่อนๆดูดิว่าเฮ้ยสวยอะผมว่าสวยสวยสวยนะครับ สวยเยอะมากนะฮะ ผมใส่เป็นอันนี้แล้วกันนะครับ เป็นจังเรซิ่งนะครับผม สวยอะสวยหลายอันเลยนะครับ กระจกนะครับสามารถเลือกได้ โอ้โหหลายขนาดอยู่เหมือนกันนะครับ ผมขอเป็นอันนี้แล้วกันนะ เป็นแบบกระจกของจูเนอร์นะตรงรุ่นหน่อยให้มันตรงรุ่นนะครับป้ายทะเบียนแน่นอนครับผมใส่เป็นของโครานะครับ สีนะครับผม ดูที่มันเข้ากับสีครูไหมนะฮะ จริงๆมันสวยอะจริงๆสีดำก็สวยนะผมว่า สีดำก็สวยเพื่อนๆแบบสีมันลายมันจัดอยู่แล้วไง ใส่สีดำเข้าไปก็ตัดใช้ได้เหมือนกันนะครับ แต่รอบนี้ผมจะใส่เป็นสีคู่แล้วกันนะ ประหยัดตังค์ไปนะครับ โอเคทั้งคู่เลยนะครับ ข้างในนะครับผมก็จะไม่แต่งแล้วกันนะ เพราะจริงๆสีดำก็โอเคแล้วนะครับ ไอ้ครูไม่ใส่มาฮะ นี่ครับผม ข้างในนะครับ คือ roll bar ข้างในเนี่ยมันเปลี่ยนไปยัน มันเปลี่ยนไอ้นี่ด้วยนะเพื่อนเปลี่ยนเบาะด้วยนะ ถ้าเพื่อนๆสังเกตนะเปลี่ยนเบาะไปด้วยนะครับ แล้วแต่เราชอบแล้วแต่เราชอบใส่ roll bar แต่เปลี่ยนเบาะด้วยนะฮะ มันรวบอย่างนี้เลยนะเดี๋ยวนี้นะ สวยสวย ใส่เป็นนี้กันมาดูใหญ่ๆดีนะครับ ข้างบนนะครับก็สามารถแต่งได้เช่นกันนะครับ มี18อันนะเพื่อนๆมี18ชิ้นนะครับเฮ้ยเยอะเยอะ แต่ว่ามันไม่ค่อยต่างจากของเดิมนะไม่ค่อยต่างนะครับ แบบว่าคือมันมีหลากหลายก็จริงแต่ว่ามันแต่งได้เยอะเฉยๆนะครับมันไม่ค่อยต่างจากของเดิมเท่าไหร่ อันนี้แบบให้มันมีแบบ หงอนขึ้นมาหน่อยนึงนะ เป็นเหมือนแบบพวกสปอยเลอร์พวกเนี้ยผมใส่เป็นอันนี้แล้วกันนะครับ สเกิร์ตนะครับโอ้โหเดี๋ยวสเกิร์ต17ชิ้นนะเพื่อนๆโอ้โหเยอะใช้ได้เลยนะครับนี่หลากหลายด้วยแล้วแต่เราชอบคือจริงๆอะถ้าไม่ใส่ลายจะดูง่ายกว่านะอันนี้พอใส่ลายมาคือดูไม่ออกเลยนะว่าสเกิร์ตแม่งต่างกันยังไงนะครับคือเราเห็นเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเองนะครับเราเห็นเล็กๆน้อยๆอย่างเดียวเลย เฮ้ยแต่สเกิร์ตเยอะเฮ้ยของแต่งเอาเรื่องเพื่อนๆ ของแต่งเอาเรื่องนะครับ ว้าวมากผมว้าวมาก อุ้ย สวยสวย โอเคผมใส่เป็นอันนี้แล้วกันนะครับสปอยเลอร์นะครับ19ชิ้นครับเพื่อนๆสปอยเลอร์19ชิ้นนี่คือเยอะมากนะครับเกินรถเบนนี่ไปแล้วนะครับ โอ้โหดูดิมีตั้งแต่ขนาดเล็กยันกลางยันขนาดใหญ่นะครับยันเลอะเทอะนะครับเฮ้ยแต่ว่ามันสวยนะมันสวยนะเพราะบางคนชอบใหญ่ๆไง wing ใหญ่ๆอะไรเงี้ย ผมว่าแบบเวลาไป drift ก็ wing ใหญ่ๆก็เท่เหมือนกันนะ วิ่งนี้ก็สวยนะครับ โอ้ยแบบ wing เล็กๆแบบว่าถ้าใครแบบชอบเล็กๆก็มีนะครับ ให้ผมเอาเป็นอันนี้แล้วกันนะฮะ แบบประมาณแบบสูงๆหน่อยนะครับ ข้างหน้านะครับผมโอ้โหอันนี้ก็เยอะใช้ได้เหมือนกันนะครับเหมือนหลายๆคันเลย ก็แต่งได้หลากหลายแล้วแต่เรานะครับผมจะใส่เป็นอันนี้แล้วกันเพื่อแบบมันเข้ากับตัวสีรถหน่อยนะครับ suspension นะครับใส่ได้มากสุดแค่ประมาณระดับ compact นะครับผม โอ้จริงๆมันก็ไอ้นี่แล้วนะจริงๆมันก็ต่ำแล้วนะเพื่อนๆกำลังสวยเพื่อนๆดูดิ ถ้าบางทีอ่ะมันสูงกว่านี้ดูดิมันก็จะเหมือนกับรถก่อนๆหน้านี้มันก็จะไม่ค่อยสวยนะผมว่ามันก็ใช้ได้แล้วล่ะแต่ว่าประมาณระดับเนี้ยกำลังดีอย่างนั้นมันยังไม่ถึงขั้นแบะมากๆอ่ะผมว่าแบะมากไปแบบมันดูยังไงไม่รู้นะสำหรับผมนะ บางคันเพราะบางคนจะไม่ค่อยชอบแบะขนาดนั้นนะครับโอเคเกียร์นะครับต้องใส่นะครับเทอร์โบครับผมใส่ไปนะครับล้อนะครับจริงไม่อยากเปลี่ยนเลยแต่ว่าล้อเดิมเนี่ยคือมันแต่งไม่ได้ไง มันแต่งไม่ได้ไงเพื่อนๆผมว่าต้องเปลี่ยนล้อนะครับ โอ้ สวยทั้งนั้นเลย แบบคือล้อก็เข้ากับรถนะ ประเด็นคือล้อมันก็เข้ากับรถด้วยนะเพื่อนๆ <laughs> โหสวยอะ ผมใส่เป็นอันนี้แล้วกันนะครับผม Endo V4 นะครับ ว้าว สีขาวกับสีดำเนี่ยโคตรเข้าเลยนะครับ สีแดงนะครับเป็นสายซิ่งไปแล้วนะครับ โอเคสีขาวแล้วกันนะครับมันตัดกันนิดอีกนิดนึงนะ ลายล้อนะครับนี่ปกติผมก็ไม่ใส่หรอกนะ แต่ก็ คันนี้ไหนๆมันก็แต่งมาแบบโหสีทุกสีจัดๆแล้วนะครับ เราก็สีแต่งให้มันจัดๆกว่านี้ไปเลยนะครับ ใส่เป็นอันนี้แล้วกันนะครับผม โอเคยางกันกระสุนครับผมใส่เข้าไปครับ แล้วก็ สีของควันรถนะครับผมใส่เป็นของสีครูสีแดงนะครับ แล้วก็ ฟิล์มกระจกนะครับผมใส่เป็น Light Smoke แล้วกันนะครับ โอเคครับผม เดี๋ยวเราไปแต่งสีไอ้ใต้ท้องรถกันหน่อยครับ สรุปว่าเราเอาสีแดงนะครับ เราก็จะแต่งเป็นสีคูไปด้วยนะครับ 19,000นะครับ ไม่ฟรีนะ โอเคครับผมประมาณนี้ สวยมากเลยอ่ะ นี่ขนาดผมแต่งแบบมั่วๆแบบเละเทะนะฮะสวยอะผมว่ารถมันสวยนะครับ ดูดิ โอ้โหแบบคือทรงรถมันได้เลยอะ ทรงรถคือได้มากนะครับ สวยมากเลยสำหรับคันนี้นะครับ โอเค เฮ้ยอันนี้เอาไปขี่ธรรมดาโอ้ยรถอ๋อข้างหลังมันออกแนวสะบัดนะครับ แสดงว่าคันนี้น่าจะทำมาเพื่อ drift เลยนะครับ โอ้ ก็ขี่ดีขึ้นนะ ขี่ดีขึ้นจากกว่าไม่แต่งนะครับ ขี่ดีขึ้นจากกว่าไม่แต่งนะ แต่ว่า ผมว่ารถแม่งโหลดประมาณนี้กำลังสวยเลยนะครับ ไม่ต้องโหลดต่ำกว่านี้นะครับ ผมว่ากำลังแบบนี้กำลังดีกำลังสวยนะครับ ขับไม่ได้ขับยากนะ เป็นคลาส คูเป้ที่แบบ ผมว่าเจ๋งเจ๋งอะผมว่าเจ๋งคันนี้เจ๋งสำหรับคูเป้นะผมว่าคันนี้ใช้ได้นะครับ โอ้เจ๋งมากนะครับ สวยสวยสวย โอเคครับผมเดี๋ยว เราลอง top speed กันหน่อยดีกว่านะครับ เดี๋ยวเราลองตรงยาวๆเลย ไม่ เร็วมากนะครับ ไม่ค่อยเร็วนะครับ กลางๆนะครับผมไม่เร็วนะ ถ้าใครแบบจะมาหาแค่ความแรงจากคันนี้ ผมบอกว่าคันนี้เลยแบบว่าไม่ค่อยแรง แต่ถ้าเทียบในคลาสคูเป้คันนี้อาจจะแรงก็ได้นะเพื่อนผมให้ประมาณนี้แล้วกัน คันนี้อาจจะแรงก็ได้นะครับ ถ้าเป็นคลาสคูเป้อย่างเงี้ยเวลาเราไปแข่งในสนามมันก็ต้องบังคับคลาสคูเป้ใช่ไหมครับ คือคันนี้อาจจะชนะคันอื่นได้นะผมว่านะ แต่ว่าถ้าเทียบกับพวกรถสปอร์ตผมมองว่ายังห่างอยู่พอสมควรเลยนะครับ หลักๆคือคันนี้ราคาร้านกลางๆ คือได้ความสวยล้วนๆนะครับผมไปผมเดี๋ยวเราลองไปเข้า LS คันนี้กันหน่อยครับ โอเคผมพอเราเข้าใน LS มาแล้วนะครับ Fathom FR36 เนี่ยมันมีข้อดีของมันคือมันสามารถเอามาแต่ง drift นะครับผมเป็น drift เอามาจูน drift ได้นะครับผมใน LS นะครับผมนี่ครับผมเสีย 200,000 นะครับผมจะจูนให้มันเป็น drift นะครับผมก็จะเสียไปเลย 200,000 นะครับผม แล้วลองไป drift กันดีกว่าแล้วทำไมพอจูน drift ปุ๊บรถผมเปื้อนครับเนี่ยโอ้ช่างไม่ล้างให้ผมเลย โอ้ยแต่ว่าผมจะแต่งไฟหน้าพอดีนะครับไม่เป็นไรให้มันเข้ากันหน่อยนะครับ ตอนไหนๆเราก็เป็นสีแดงแล้วเราก็เอาเป็นสีแดงไปเลยแล้วกันนะ นี่ โอเคผมเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยครับ โอเคผมตอนนี้ผมก็ได้เข้ามาที่สนาม drift แล้วนะครับโอ้ยคันนี้คือ ผมว่าชัดเลยนะครับผมบอกเลยว่าคันนี้ทำมาเพื่อ drift ดีกว่านะครับคือ ผมว่ามัน drift ง่ายด้วยนะผมว่ามัน drift ง่ายอาจจะไม่ผมพูดตรงเลยผมมองว่าอาจจะยังไม่ง่ายเท่ากับไอ้เต้าหู้หรือว่าไอ้ 86 นั่นนะครับผมหรือไอ้ฟูโตะ GTX นั่นแหละนะครับแต่ผมว่าคันนี้ใกล้เคียงมากนะครับดีนะผมว่าหลายๆคนต้องลองมาลองว่ะผมว่านะดีคันนี้ดี drift ดีด้วยนะครับ อุ้ย drift ดีมากนะครับถ้าเทียบกับคันที่ผมขับมาก่อนหน้าเอามา drift นะครับผมบอกเลยว่าคันนี้เจ๋งนะครับน่าจะเจ๋งที่สุดในบรรดาอันที่ผมเอามา drift นะ <laughs> ผมบอกเลยนะน่าจะเจ๋งสุดนะครับผมสำหรับคันที่ R8 คันนะครับผมที่เขาให้ลอง drift นะครับบางคันนะผมก็ยังไม่ซื้อหรอกครับแต่ผมลักไก่เอาของเพื่อนๆนะครับไปลองขับเล่นนะครับ มันลองขับได้นะเพื่อนก็ถ้าเรามีเพื่อนนะครับผมเราก็ให้เขาลงมา drift ได้เลยนะครับแล้วเราก็ขึ้นไปขับรถเขานะครับก็สามารถเอามา test ได้นั่นเองนะเพื่อน อุ้ยคันนี้ดีคันนี้ดีคือ นี่ขนาดผมอัพเครื่องมาตันนะปกติบางคันเนี่ยอัพเครื่องมาตันเนี่ยยังเลี้ยงได้ไม่ค่อยนานนะครับ แต่ว่าคันนี้คือเลี้ยงได้นานมากนะครับผมขนาดผม drift ไม่ค่อยเป็นนะครับ โอ้ยผมว่าคันนี้ใช้ได้โอ้ยเอาเรื่องคันนี้เอาเรื่อง เพื่อนๆต้องลองมา drift อ่ะผมว่านะคันนี้ไม่เหมาะกับ drift จริงๆนะครับอาจจะขี่ธรรมดาเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆชอบขี่ธรรมดาก็ไม่ต้องมาจูน drift นะครับแต่ผมบอกเลยว่า โอ้โหคันนี้แม่งเหมาะกับ drift จริงๆว่ะเพื่อนๆเหมาะจริงว่ะ คือแม่งแบบ drift ดี drift สวยนะครับ โอ้โห โอเคครับผมก็น่าจะประมาณนี้นะเพื่อนสำหรับวันนี้นะครับผมสำหรับเจ้า FR36 หรือ Infinity นะครับ ก็ ผมว่าสุดนะครับผมว่าสุดจริงๆคันนี้นะครับผมน่าจะเหมาะกับการ drift นะครับ ผมว่าเป็นรถที่ drift ดีมากๆก็แนะนำให้เพื่อนๆลองไปซื้อมาลอง drift นะครับ แต่ถ้าเอามาลองขี่ธรรมดาถ้าคนที่ไม่ติดเรื่องที่มันเป็นคลาสคูเป้นะครับ ก็แนะนำให้ซื้อนะครับ ผมว่าคันนี้ดีมากๆผมให้คะแนนไปที่9เต็ม10เลยนะครับ หลักๆคือความสวยล้วนๆนะครับ แล้วก็การเอามา drift นะครับ ดีมากๆ ผมชอบมากนะครับ เหมาะมากๆเลยนะครับผมถ้าใครชื่นชอบอย่าลืมฝากกดไลค์ Subscribe ผมด้วยครับ แล้วเจอกันใหม่ครับผมสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับผม ลาไปกับเจ้าเยตินะครับผม เย้